สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริชาคมเปยารัตน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เลขที่ 26 ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ Robot ของหนูค่ะ ชื่อสายรุ้งค่ะ หัวนะคะทำมาจากกล่องกระดาษห่อฟอยล์ค่ะ ส่วนหูนะคะทำมาจากจานกระดาษค่ะ ส่วนตานะคะทำมาจากพลาสติกค่ะ ส่วนลำตัวทำมาจากกระดาษอัดค่ะ และฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ส่วนแขนนะคะทำมาจากจานกระดาษกับพลาสติกค่ะ สามารถยืดได้ค่ะ ส่วนปุ่มพวกนี้นะคะทำมาจากพลาสติกค่ะ สามารถจัดโต๊ะได้ค่ะ สามารถล้างจานได้ค่ะ สามารถถูบ้านได้ค่ะ สามารถกวาดบ้านได้ค่ะ นี่นะคะทำมาจากยางค่ะ ตรงอันนี้นะคะทำมาจากแก้วกับกระจกค่ะ เปิดสามารถใส่ของได้ค่ะ ข้างในนะคะเป็นกระดาษลังค่ะ การปิดก็ปิดอย่างนี้ค่ะ ล้อนะคะสามารถหมุนไปทางอื่นได้ค่ะ ส่วนฐานนะคะ ฐานนะคะเป็นกระดาษค่ะ ขอบคุณค่ะ